ตัวนี้นะคะขายดีมากสำหรับร้านซักรีดนะคะ ไม่ว่าจะแบบเริ่มทำกิจการร้านซักรีดอะตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่แบบฮอตฮิตมากเพราะว่าหนึ่งราคาก็ไม่ได้สูงมาก แล้วก็ยังมีตัว arm แถมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแบบสะพานแต่ว่า ตัว arm ไม่มีลมดูด
อ๋อ
เฉยๆใช่ แล้วก็หน้าเขาเรียกว่าอะไรอะหน้าโต๊ะหน้าแผงโต๊ะรีดอะ ก็มีฮีตเตอร์เหมือนกัน แล้วก็ระบบลมดูดก็มีเช่นกันค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ระบบลมดูดอยู่ที่ประมาณ 750 วัตต์ค่ะ แล้วก็หน้าโต๊ะเนี่ยลมดูดอยู่ที่ประมาณ 1,250 วัตต์เหมือนกันค่ะ เวลาเหยียบมันจะมีขาเหยียบตรงนี้เห็นไหมคะ
อ่าตรงที่เป็นสีดำๆตรงนี้ใช่ไหมคะ
ที่เราแตะๆใช่ค่ะ เราสามารถแตะไปได้เลย
อ๋อ อ๋อไม่ได้ต้องออกแรงอะไรเลยแค่แตะไปก็ทำงานแล้ว
ใช่ อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้แตะเนาะ มาแตะ เนี่ยค่ะ
ชิ้นงานก็จะถูกดูดติดไปกับโต๊ะนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะ
ใช่ค่ะร้านซักรีดหรือว่าการเมนต์ขนาดเล็กนะคะ สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้หมด การเมนต์ที่ใช้ตัวนี้ก็จะเป็นการเมนต์ที่เกี่ยวกับแฟชั่นงานหลากหลาย ส่วนใหญ่ก็จะเน้นกางเกง หรือว่าเสื้อแบบเสื้อเชิ้ตเสื้อแขนสลีฟที่ค่อนข้างยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะคะ